ผมชื่ออู๊ดครับ ผมสามารถมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้อยู่สองอย่าง อย่างแรก ผมมองเห็นมลพิษได้ ส่วนอีกอย่าง ผมมองเห็นความน่ารักของคุณ305ห้องข้างๆได้เสมอ พวกคุณเห็นด้วยไหม บังเอิญออกมาพร้อมกันเลยนะครับคุณ305
ค่ะ บังเอิญมาปีครึ่งแล้วนะ บังเอิญจัง
เฮ้ย อย่าทะลึ่งนะเว้ย
ฮะ เราเหรอ
ไม่ใช่นะครับผมหมายถึง มลพิษอะครับ
คุณมองเห็นมลพิษเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเห็นมันอยู่กับคุณมานานแล้ว ตั้งแต่คุณตื่น ตอนคุณตากผ้า เวลาคุณจะเดินออกไปไหนมาไหน หรือแม้แต่กระทั่งตอนคุณนอน
ฮะ แล้วคุณมองเห็นอะไรอีก
ผมมองเห็นว่าผมอยากตื่นมาพร้อมกับคุณมากกว่าฝุ่น PM 2.5 ผมอยากตากผ้ากับคุณมากกว่ามลพิษทางอากาศ ผมอยากดมอะไรกับคุณมากกว่าควันจากท่อไอเสีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมนายอุดมศักดิ์พระลอยครับ
ดิฉันนางสาวกิติยวดีขาวชิดค่ะ
ครับผมนายพงษ์วณิชสุขใจครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทพนารีอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ วันนี้พวกเราจะ ขอนำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ในปัจจุบันพลังงานที่มนุษย์ใช้มากกว่า 85% มาจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งถ้าหากนำเชื้อเพลิงเหล่านี้มาเกิดการเผาไหม้จะปล่อยก๊าซเสีย โดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า 40% ของการเผาไหม้ ถ้าหากปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศ จะส่งผลกระทบต่อโลกคือ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น โอกาสเพิ่มขึ้นของความแห้งแล้งและไฟป่า และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ จากสถานการณ์ข้างต้น นักเรียนโรงเรียนเทพนารีจึงมีความสนใจที่จะจัดทำโครงงาน เครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยมีวัตถุประสงค์คือ ประดิษฐ์และทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อใช้แก้ปัญหา หมอกควันและมลพิษในอากาศ จะส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพที่ดีขึ้น และคุณภาพที่ดีขึ้นครับ
วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมี 1 คือท่อเหล็กค่ะ 2 คือเครื่องวัดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ 3 คือไขควงค่ะ และสุดท้ายก็คือหินภูเขาไฟซีโอไลท์ค่ะ วิธีดำเนินการก็จะมีขั้นตอนแรกพวกเราจะประดิษฐ์เครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาค่ะ และขั้นตอนต่อไปพวกเราก็จะนำเครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปทดสอบประสิทธิภาพค่ะ การประดิษฐ์เครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ อย่างแรกพวกเราจะวางแผนและออกแบบตัวเครื่องก่อนค่ะ และลำดับต่อไปพวกเราก็จะ ประกอบ ท่อเหล็กค่ะ และใส่หินซีโอไลท์เข้าไปค่ะ และสุดท้ายพวกเราก็จะนำตัวเครื่องนี้ไปทดสอบในสถานที่จริงค่ะ
ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะสตาร์ทรถ โดยเราจะไม่เร่ง และก็ใช้เครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์ ไปจ่อที่ท่อเพื่อวัดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ ให้ถึงค่า 5,000 ppm แล้วจับเวลาว่าใช้ประมาณกี่วิครับ ซึ่งเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 3 รอบและหาค่าเฉลี่ยครับ ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพ โดยเราจะนำสิ่งประดิษฐ์ก็คือเครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของเรามาประกอบกับรถครับ มาเลย โดยพวกเราจะทำการทดสอบแบบนี้ทั้งหมด 3 รอบ และหาค่าเฉลี่ยครับ
จากผลการทดลองครับ ของเครื่อง ดักจับฝุ่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ คือ สามารถใช้ได้จริงได้ เคลื่อนย้ายได้สะดวก ไม่ใช้งบประมาณที่เยอะเกินไป เนื่องจากประดิษฐ์จาก อุปกรณ์ วัสดุเหลือใช้ มีความปลอดภัยและ สามารถประดิษฐ์เองได้ ประโยชน์ของเครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็คือ สามารถลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากท่อไอเสียของรถยนต์หรือ มอเตอร์ไซค์ได้ครับ รวมถึง มลพิษและสามารถช่วย แก้ปัญหาโลกร้อนได้ครับ สรุปผลการทดลองคือ เครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สามารถใช้ได้จริงและมีประสิทธิภาพ ข้อสำคัญก็คือสามารถดักจับได้มากถึง 0.33 เท่า ดังนั้นเครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นักเรียนโรงเรียนเทพนารีอำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ประดิษฐ์ขึ้นและใช้ได้จริงได้ครับ